ไอ้โอ้ยโย่เลยบิว บิว นี่โอ้โหบิว เฮียยังไงวะเราจะย้ายหรือจะยังไงวะ บิวมาเร็วๆบิวมาใกล้ๆ
โอ้ยหายเลยวะ
ใหญ่ดิ
ตัวผมง่ายเลยดิเนี่ย
ดิอย่าดิ
จะใส่นี่เหรอวะกูสิง่ายบ่นอ
บักตาสวดตะโล บิวเอากระสอบไปแล้วโอ้ไฮโล ไฮโล
ใส่นี่วะ
ไฮโลไฮโลไหม มาแล้วครับตัวที่สองไปยังบ่อย นี่โอ้ยเหี้ย
เนียนเถอะวะ
กระดูกโคตรใหญ่เลย
เหียนเสีย
มันคือพิการเนาะ
อ๋อ
ว้าการบ่
สั่น
นี่
การมันไปสนละ
มัน น้ำมันอันนี้มันไม่ค่อยมีที่หายใจไงเข้าใจไหม
อืม
ผักตบมันปิดนี่ ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ ว้าว หน่อยก็เอาคือเก่าละ นี่ แล้วตัวที่สอง
เงาหวานหลานเลยเด้
นอดอันลาอยู่ฮัน
เงาหวานหลาน
นี่ ยืดลงมาของกู งานเยอะเขียนว่าคืออ๋อ
ธรรมดาเว้ยตัวนี้วะบึ้งสิละ สวยแฮง
จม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 
อุ้ยอุ้ย
จมจมจม
อุ้ย
จม
อุ้ยอะไรกันครับเนี่ย
อุ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ยเอ้ย
15 คัน
เอ้ย
มาแล้วครับ ปลาช่อนตัวแรก สำหรับการปักเบ็ด ยามรอบแรก มาตาโหลบ่เนาะ โอ้ยยุ่งกับไร นิดหน่อย
ยังบ่
ยังนี่เลยเอาหยาๆเนี่ย นิดหน่อย
โอ้ตัวงามตัวนี้นี่ ตัวงามเลยครับ
เออ นี่
ใส่นี่งามเลย
งาน เอาทุกสอบออกแน่บังป่ายกไว้กล้องเลยเว้ย ปิดไฟหนาเลย มันแนมไปเห็น ตัวแรก ของเราปักเบ็ดปลาช่อนคลอง12
สวย
เอานี่ก็เอามาคำแล้วบ่เห็นหมาย <laughs> เฮามาคำเฮาบ่เห็นหมายไง ฮะเกาะเงี้ยไว้เรา มาแล้วครับตัวที่สองไปยังบ่อย
งาม
อีโอ้เหี้ยกระดูกโคตรใหญ่เลย
เดี๋ยวนี้เนียน เนียนเชีย
มันคือพิการเนาะ
อ๋อ
ว้าการ
สั่น
นี่
บ่การมันเลยสนละ
มัน น้ำมันอันนี้มันไม่ค่อยมีที่หายใจไงเข้าใจไหม
อืม
ผักตบมันปิดมาเลยนี่ เออเสียบ่อยเฮ้ยเบิ่งในเบิ่งช่วยกล่องเบิ่งนะ
ตัวสั่นเนาะตัวอ้วนอ้วน อ้วนคักว่ะ
หวานเจี๊ยบ
บิว ถุงมายักยกถุงนี่นี่ โอ้บักงามเลยอ่ะ
ว่าแล้วที่ว่าได้ยินตอนที่มันตีอ่ะ เออ
ต่ำครับ
เดี๋ยวบอยเดี๋ยวสีรุดเลยเดี๋ยว ใส่เม็ดก็น้ำ ไอ้ตัว เนี่ยที่พี่ได้ยินที่ก่อนเราไปเห็นไหม
อืม
ตามอยู่
ปลาหน้ามันดำงามแห้งวะ
ปานาติปาตา
สู้เบิ่งกล้องนะ
บุกาสู้
ว้ายมาสู้โชว์กล่องยังน้ำท่วมแข้งอยู่
น่าตัวไหนนะว่ามีบางลาขึ้นไป ดูตัวต่อไปบางตัวต่อไปครับอุ้ยโย่เลยบิว บิวนี่โอ้โหบิว เยี่ยยังไงวะเราจะย้ายหรือจะยังไงวะ บิวมาเร็วๆบิวมาใกล้ๆ
โอ้ดึงแห้งที่หายเลยวะ
ตัวใหญ่บิว
โอ้บอกง่ายเลยดิ
ดิอย่าดิ
สวยสวยโอ้มันจะใส่นี่เถอะวะกูสิง่ายบ่นอ
เออ บักตาสวดตะโล บิวบิวเอากระสอบไปแล้วโอ้ไฮโล ไฮโล
เออใส่นี่วะ
ไฮโลไฮโลไหม
โลได้อยู่ดอกเกือบโลคนละโลคนละตัวนี้
นี่ตีตามๆอยู่นะ ทำกูว่าเอาเขียนมาใส่พ่อวะ
โอ้สิรุดแล้ว
เลี้ยงได้วะ
อยากมีเขียดใส่ดีๆเด่น
แมน
เอา ขาดแม่งเหียนแท้
โอ้ยลืมเอาครีมมา เดี๋ยวครีมอยู่ในรถ ติดแน่นเนาะ
อืมบ่เกินใจพนาบอยดอก
เดี๋ยวครีมหายครีมอยู่ในรถเนี่ยอยู่ในกล่องหมด เอ้ย มึงจังบักสัง
ใส่
หวานเจี๊ยบบ่ขนาด
ใส่พ่อเผาเลยนะ
ว้ายไปเผาทำไมต้มสดน้ำต้มมันแห้งสดน้ำบ่ นี่
ดิ้นดิ้นดิ้น
ตัวที่สี่
ดิ้นดิ้น
ตัวที่สี่ ว้าว เออหน่อยก็เอาคือเก่าละ นี่
โอ้
พี่เล็กพร้อม
บัว
สำคัญเจ้าของอยู่เนาะ เอาหน่ามันถึกนะ ตัวที่สี่ครับรอบนี้ดูรอบสองเบิ่งรอบสองตัวที่สี่ ไปดูตัวต่อไป
ใส่งามแล้วไปกู้ขึ้นอย่างนี้
มา นี่ปลา
มันน่ะกู้
ดูปลาหมอปลาหมอน
เนี่ย บอกว่าให้กู้
ของน้องไปใส่มาอีก
โอ้ยป้ามันถือเมีย เฮ้ยอันนี้มันปลาดาวดีกว่า
เอากะว่ากูไปใส่ผุน
ทำไมมันขอมีแต่หัวเนี่ย
ปลาหมอดูปลาหมอดิ นี่ว่าที่ว่าปลาเขาเลี้ยงบิว
ไปปลาหมอไซส์เดียวกันเลยเนาะ
สามตัวนี่บ่
บึ้งดีละพวกบัวหมาน
บ่นี่ไง
นี่ครับดู
งานปนงานปน
เย้ตัว
แกะใส่ด้วยจ้ะ
บ่ได้เน้นต้ม
แกะใส่แกะใส่
แกะใส่เลย
เอาหน่าบ่ไปง่ายก็ง่ายไหม
โอ้มาถือว่านี่เราจะไปยังมีไอ้นี่อยู่เนาะ
แจ๊กแล้วว่าใหญ่เนาะ
แต่ว่าจริงๆโซนนี้อะพี่มันกินดีนะโซนในกระแทแต่ว่าคือ
น้ำท่วมบ่
ต้องรอสักวีคนึงอ่ะ
ได้เลยเนาะ
ไม่มัน จิ้งหรีดเราก็มันอ่อนด้วย มันไม่ค่อยดิ้น
มันต้องบักกี้กวงอ่ะที่ไอ้บอก
ใช่
ตัวนั้นน่ะเรียนเบิดขึ้นตัวนั้นน่ะ
นี่ก็3 โลกว่าแล้วนะ
ทางสุ่มเขาสั่งน้ำยาขนมจีนได้ไหมน้ำยาขนมจีน
โอ้ย บ่อยเลยกูว่าประมาณย้อนแบบนี้แหล้ว
ตอบ
วิวเอาเชือกมามัดดิไปรีบย้ายไปรีบไปใส่หาจับเขียดใส่ฝั่งนู้น
นี่เขาจำมันได้หลายอยู่30 40ตัว
อันนี้เป็นเบ็ดลง
ใส่
นี่ถุงนี่ กระเทศเดียวเมียก็บอกว่าหลายหลาย
เอาบ่
ขี่โคกันอยู่เมีย
พวกคือบ่พอเลยวะ
หลายแฮง
แรงรับได้กี่ปอนด์นี่พี่ พี่มันรับได้กี่ปอนด์
นี่ถ้ามองไปใส่นี่แฮงคัก
อะไร
ไม่ถามพี่หลงตามหลักการ
ไปเดี๋ยวย้ายเบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวไปใส่อีกหมายหนึ่ง
รับได้ 8 ปอนด์อ่ะ
ดูทีมงาน เอาใช่ว่าได้เอาถุงยังมาใส่ป่า
นี่อยู่นี่กระเป๋า
เอาเลย พอแล้วตัวแรกของเสียชัย ไงวะใช่
นี่ดิ
ปลาตะบอดบองเบิ่งเด้อ งานกันลอยหมด
มึงดิละ
อย่าว่ารุดนะ เออดึงหยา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  เออ
งาม นี่ดีเอบอยก็ได้ไว้สำนีที่นี่สองตัวนี่
สวยงามตัวนี้บ่ เออรอกตอเลย บุรุษแล้วหาหมองรุดบ่มีแล้ว โอเค
ชีนูเนาะชีนูเขาตาอย่างเดียว
รอกตอ ที่ดูเลยบ่นี่
ชีนู
โอ้สุดยอดว่ะ เออตัวงามอยู่ที เสียชัยเสียชัย ใส่จากหลังนะ ฮะถือมา
30 หลัง
30
30
แม่นอยู่บ่ คือลายเถอะวะ ฮะ
นี่แม่นยัง
มาลุ้นตัวต่อไปครับของเสียชัยของผมนู่นเหยื่อเขียดจะไม่ได้ไปดูเลย เดี๋ยวมาดูของเสียชัยก่อนย้ายหมายมา โดนไหมบิว ของเสียชัย เออมากินแต่ฝั่งหน้าเนาะ
ติดกันเลยมันอันนี้มันออกไปเบิดแล้วยังวะ
ติดกันเลย
มันออกไปเบิดไปออกเบิดเลย
เอา
รุดบอก
หลุด
อย่าว่า
หลุดได้นั่นเบ็ดไปเห็นบ่ชินุเนาะแตดจังเด่น้
โอ
ปี๊บ ชินุโอ้ยเบ็ดมันน้อยพูด
โอ้ยห่างเอ้ย
เบ็ดน้อยพูด โอ้ยหลุดครับหลุดครับท่านผู้ชม เบ็ดผู้ดาก
กลัวอีก
มา ปิดไฟ
สูบจะได้น้ำคลอง
ไหน ของเนี่ยเหรอ
เขาจะคล้องอย่างเดียวเลยว่ะ
ไหนของเสียบิวกับเสีย อะไรวะบอย
บัวขาวในไหหน้า
โอ
อุ้ยปลาดุก้
ยเอาปลาดุกคือกินวะ เอาปลาดุกคือกินเหงี้ยยิงมีดวะ
ไซส์เดียวกันอีกแล้ว
กิน
งานตลาดไทยกัน
ข่อยบ่เคยได้
หมอไปบิวจับใส่นี่เลย
โอ้หมายความว่าอื่นเหงื่อ ตอนนี้เราบ้างนอกบ่เคยได้เนาะ
ไม่ต้องเปิดแล้วมันมีนี่อยู่เดี๋ยวมันก็ลงไปใส่ระวางลงไปแล้วค่อยเปิด
ลากขึ้นมาให้เขาดูหน่อย ไม่ต่ำกว่า5แล้วตอนนี้
หาโล
หาตัว
ของไอ้ชัยหลุดตัวหนึ่ง
ปลาเข็งแง่บ่ใหญ่วะปลาเข็งแง่
แต่ปลาหมอโอ้โหใหญ่ดีว่ะ ขอเด้อปลาหมอนี่
เอามาย่างกันละ
ไปอย่าง อยากกินอยู่บ้านกับเมียสองคนดอก ข้างนอกนอกข้างนอกนอกข้างนอก โอ้บ้านนอกหลายบิวเอ้ย
โอ้บ่เคยมีเนาะ
เอาลงว่ากับโฮโลกันเลยเนาะ สิว่าจังได
ลงไปนู่นอยู่นู่น
อยู่ข้างพี่อยู่
แต่ใส่เมื่อนั้นก็กูว่า300 โลอยู่บ่หรอก
ปลาดุกกับตัวงามปลาคอกับตัวงาม
เอาเบิดลงเบิดแล้วบ่
เอาเรื่องขึ้นมามึงเรื่องขึ้นมา
โอ้อยู่ข้างล่างหรอก
โอ้ปลาดุกแม่ปลาดุกเลี้ยงบ่นี่เขาเห็นนี่ไทยลุงเขาว่าปลาดุกเลี้ยงไปซื้ออยู่ตลาดไทยอีกได้บาทนี่
บ่เลี้ยงดอก เออว่าก็ว่ากูไป
เวียนกำไปอีก
ปลาหลุดบ่อปลาหลุดบ่อผลพลอยได้ไป
เลยหัวหน้าบอยไป เฮ้า เดี๋ยวไปดูของผมครับเหยื่อเขียด
ไม่ใช่โจ
ตัวเดียว
พ่อบ่
อีกตัวหนึ่งได้แล้ว
นี่ย้ายมา location ข้างทาง
ดิ้นปักหยุดเลยแต่ซ้ำๆกัน
ไป หัวหน้าใช่ มาแล้วตัวแรกเหยื่อเขียดประคอ หน่อย
โอ้บ่
เฮ้ยบุหน่อยเลย มา ไอ้
นี่นอนเลยว่ะ
หวานเจี๊ยบเหยื่อเขียด น่ะเขียดมันมีอยู่นั่น
ใส่เขียนเบิดกันบ่
เขียดตัว เออเขียดใส่เขียดขึ้นเลยเขียดตัวใหญ่ๆมีอยู่นี่ เห็นบ่เขียดตัวงาม เออตัวใหญ่ๆมีอยู่ไหนเขียด
ตัวน้อยนี่ละมันพอดีคำ
โอ้หน่อยเกิน
ปล่อยมันบอกนี่เลย
เออนี่ตัวดีๆนี่ไหม นี่เห็นบ่นี่ตัวงาม เบ็ดมันใหญ่มันมีแห้งเต้น นะครับดูตัวต่อไป มาแล้วตัวที่สอง
โอ้ยเยาอ่อนหลานเลยเมีย
นอนอันลาอยู่ฮัน
มึงเยาอ่อนหลานเลย
นี่ ยืดลงมาของกู งานเยอะเขียนว่าคือโอ้
โอ้ย ธรรมดาเว้ยเท่านี้วะบึ้งดิละ สวยแฮง
ละอ๋อจะนับ เอาเขียดตัวใหญ่ใช่ไหม เขียดตัวก็คือนะมันหน่อยโพดตัวนี้
ตัวเด็กแล้วมันคือ
มีอยู่ตัวใหญ่ๆนะ ครับตัวที่สองไปแล้ว
เออคือมานว่ะแปลกว่ะ
ห่วย
เดี๋ยวคือหากินหมาน
คนหากินเก่าเนาะคนหมานเนาะ ติดตามตัวต่อไปครับ ตัวข้อน้อย ช่อนป๊อกช่อนป๊อก เอาคืนนะ
เอาคือบ่ยิง
ฮะ
ฟังนี่คือบ่ใส่
ก็มีสามขั้นก็เลยอยากใส่ฟังเขา
โอ้ดีจังวะ
เอียง
ปะขอ การนับหนึ่งคือกันได้นี่
เอ้านับได้อยู่
<laughs> ก็ยังดีก็พูดได้ตัวหนึ่งหน่อยดอกเว้ย สาม เหลือตัวเดียวปี๊บ จะเป็นจากหลังก็30
30มันบ้างเนาะ
จิ้งหรีดไปครับ
เดี๋ยวว่าตัวหน่อยนับร่วมอยู่บ่
โอ้
บ่ร่วมหรอกมั้ง
เฮ้ยผ่านว่ะวิว
ปล่อยไป
อ่าน
งามดี
เอาเสียเอาเขียดปล่อยนะอาจสิพยายามแล้วก็เขียดมันเหลือแต่ตัวหน่อยสิปล่อยมันไง
งามเนาะ เอ้ย
สวยงาม
3 ตัวโล
ก็บอกขี้ลายดอกโต
แต่ว่าตัวนี้ตีฮัมโมฟอร์ดมาฟาร์ม
เอามาทำไมเนี่ย
ทำใหม่ยัง
เฮ้ยวิวทำไงเนี่ย
เดี๋ยวปล่อยเขียดปล่อย โอเคครับ รอบนี้รอบ ที่หนึ่ง ได้3 ตัว ย้ายหมาย มาแล้วตัวแรก เบ็ดเสียหลง15 หลัง <laughs> เพิ่งมาใส่ที่หลังเพื่อน <laughs> ปี๊บ มันค่อยเล็กหน่อยโอ้ โอ้ขึ้นหน่อยแห้งแต่ว่าลง
เก็บแต้มครับเก็บแต้มเก็บแต้ม
ว่าเป็นตาปล่อยบ่
ปล่อยบ่
ปล่อยไปเถอะเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งตามัน รอดบ่ล่ะ รอดจะดกเนาะ ปล่อยไปเถอะ เล็กเกินครับไม่เอา ปี๊บ
บวกหนึ่ง
เบ็ดเสียหลง15 หลัง
บวกหนึ่งบวกหนึ่ง
บวกหนึ่งมีแต้มมีแต้มถือว่ามีแต้ม เดี๋ยวจิ้งหรีด แล้ว นี่ครับ ของเสียหลงมาแล้วหนึ่งตัวอุ้ยจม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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จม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 
อุ้ย
จม
อุ้ยอะไรกันครับเนี่ย
อุ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ยเอ้ย
15 คัน
เอ้ย หาขั้น
15 คัน
5 คัน5 คัน ถึงนะครับ
ค่อยๆเด้อ
โอ้
โอ้ ปลาสะเด็ดปลาหมอหลวงอู้ใหญ่ดีเว้ยปลาเข็งแถวนี้ อู้ดูตัว ปลาหมอโอ้โห
ปลาหมอนาครับปลาหมอนา
โคตรใหญ่เลยสีโตเลยนี่ โอ้โหตัวโน้ต เขาขายโตละอะไรวะ
60 40
แม่นบ่
แม่นครับ
เออ
ซื้อกินดูอยู่
แพงเลยแต่มันแสบเลยครับมันโอ้นี่หมอนาสุดยอดเลย เอาครับปลาหมอก็นับแต้มที่สอง
โอ้ขนาดไปกลัวจะปลาคอ
ปลารวมเช้านี้ เท่าไหร่ นี่เช้า ได้อยู่นะ7 โล ได้ถึงไหม
ประมาณ6 โล
7 โล เอาปลาตัวใหญ่ๆเพราะว่ามาก็นะเรามามืดนะไม่เห็นหมาย ปลาตัวดีๆอยู่ถ้าเราใส่ทางเดิมจะได้ตัวใหญ่ดีอ่ะแบงไหนก็ไปกิน นี่กระสอบนี่
นะบอยเอา
เอารถบ้านเหลือเอารถ
เอาปลาเค็งไว้บ่
จับ
เออนี่อยากกินปลาเค็งวะ มาคักเลยปลาเค็งนี่ ไป โอเคครับเดี๋ยวเข้ากรุงเทพ